สวัสดีค่ะ ทุกท่านบน YouTube นะคะ แล้วก็เพื่อนๆทุกท่านจากแฟนเพจหวานชูกา Love Chinese Novel and Series แล้วก็ขนุนว่าขนุนชอบ by หวานชูกาค่ะสำหรับ episode นี้นะคะ หวานก็อยากจะพูดถึงคุณจางฮั่นแล้วก็คุณจูฉุยตันนะคะ ซึ่งเป็นดาราที่หวานชื่นชอบนะคะ ทั้งคู่เลยค่ะสำหรับน้องจูฉุยตันนั้นนะคะ ก็มีโอ้โหซีรีส์อยู่ในมือนะคะ เป็น 10 เรื่องเลยทีเดียวค่ะ ที่รอจะ on air แล้วก็ที่กำลังนะคะจะต้องไปถ่ายทำนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ปีนี้ก็ปีหน้านะคะ 2023 หรือไม่ 2024 เนี่ยจูฉุยตันมาแน่ๆเลยค่ะ แต่ว่าช่วงนี้นะคะก็ต้องรอไปก่อน เพราะว่ามีละครบางเรื่องถ่ายไปแล้วก็อาจจะไม่ได้ on air อย่างเช่น เรื่องนี้ที่หวานกำลังจะพูดถึงนะคะ เจ้าภาพคือ Tencent Video ค่ะ ก็เป็นซีรีส์จีน costume โบราณนะคะ โอ้โห ทุกอย่างดูอลังการ เพราะว่าเป็นงานนะคะของคุณจางฮั่นนั่นเองนะคะ คุณจางฮั่นนั้นเป็นคนที่เนียบมากๆ แล้วก็เป็น perfectionist นะคะส่วนใหญ่แล้วผลงานของเขาก็คือจะแบบ production ดีงามมากๆค่ะ เพียงแต่ว่าจากที่ข่าวๆที่ผ่านมาเนาะก็ผ่านมาปีกว่าๆแล้วนะคะสำหรับเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นน่ะในกรณีที่ จีน เป็นละครจีนปัจจุบันเรื่องหนึ่งนะคะ ที่คุณจางฮั่นแบบว่า ให้นางเอกอะค่ะ ให้น้องนางเอกอะมานั่งบนตักแล้วทีนี้อาจจะด้วยความที่รู้สึกหรือไม่รู้สึกไม่รู้เนาะมืออะตำแหน่งมือของคุณจางฮั่นไปอยู่ที่หน้าอกของนักแสดงหญิงคือหน้าอกของน้องนางเอกนั่นแหละนะคะ ของนางเอกอะก็เลยทำให้มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ออกมาว่า มันผิดศีลธรรมอะไรแบบนี้นะคะ แบบโอ้โหเป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมาบนแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียเลยค่ะ แล้วก็กลายเป็นว่านะคะ คุณจางฮั่นก็คือโดนแบนไปแบบเรียกว่าอะไรดีล่ะ <laughs> โดนแบนไปแบบไม่ได้ผิดกฎหมายอะไรนะคะ แต่เป็นเรื่องราวของศีลธรรมอันดีงามอีกแล้วนะคะ ที่แบบว่าไม่ดูแลไม่ปกป้องนักแสดงหญิงที่เป็นผู้แสดงร่วมอะไรแบบนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นก็โปรเจกต์เรื่องนี้นะคะ ถ่ายทำเสร็จแล้วหลิวกวงอิงนะคะสำหรับจีน costume โบราณเรื่องนี้เป็นแนวโรแมนติกกำลังภายในแฟนตาซีนะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากอ่านที่เป็นนิยายออนไลน์ของเรื่องนี้นะคะ ที่หวานเจอก็จะมีแต่ภาษาจีนนะคะ ซึ่งผู้แต่งใช้นามปากกาว่าคุณเหมาเสี่ยวเหมานะคะ ก็ต้องไปค้นหานะคะ ชื่อก็คือตู้ชงยงปินหวังเฟยค่ะ <laughs> เรื่องนี้นะคะ ตัวนางเอกเป็นตัวเดินเรื่องนะคะ ตัวละครก็คือในเรื่องนางเอกคือหานจื่อชิงค่ะ แล้วก็ตัวพระเอกก็คือจุนเป่ยเย่นะคะ ซึ่งจุนเป่ยเย่เนี่ยเป็นเทพเจ้าแห่งสงครามค่ะ รบเก่งมากๆเลยนะคะ ส่วนนางเอกของพวกเรานั้นนะคะ เป็นผู้ที่ไม่ชอบสงครามเลยค่ะ แต่ว่าต้องเข้าไปพัวพันกับความขัดแย้งระหว่างแคว้นนะคะ มากกว่า2แคว้นด้วยเพื่อนๆก็เรียกได้ว่าเป็นข้อพิพาทนะคะแล้วนางเอกก็ต้องเข้าไปเกี่ยวข้องคือเรื่องนี้เดินเรื่องตามเส้นลายชีวิตของนางเอกหานจื่อชิงนั่นเองค่ะนางเอกนะคะเป็นลูกนอกสมรสของตระกูลหานนะคะเพราะฉะนั้นในตระกูลก็ไม่มีใครดูแลนางเลยละค่ะนางก็ต้องแข็งแกร่งด้วยตัวของนางเองนะคะส่วนทางพระเอกนั้นนะคะโอ้โหล่ำลือไปทั่วใต้ล่าว่าเขาคือเทพเจ้าแห่งสงครามค่ะมีทั้งความกล้าหาญแล้วก็มีความโหดเหี้ยมด้วยนะคะความโหดเหี้ยมนี่ไม่ได้มีเฉพาะพระเอกเนาะในสนามรบอะนางเอกของพวกเราก็เป็นคนที่มีความโหดเหี้ยมเช่นเดียวกันเพราะว่าเธอต้องแกร่งนะคะไม่งั้นเธอก็ไม่สามารถที่จะได้รับการยอมรับแล้วมีแต่คนรังแกไงคะเพราะฉะนั้นต้องแกร่งค่ะนางเอกของพวกเราก็เลยดูโหดเหี้ยมไปนิดนะคะแต่อย่างไรก็ตามนะคะพระเอกของพวกเราเป็นประเภทที่โหดเหี้ยมแล้วก็มา <laughs> เรียกได้ว่าเต็มใจที่จะอุทิศทุกอย่างที่มีของเขาเลยเพื่อปกป้องนางเอกนะคะก็เรียกได้ว่าโหดเหี้ยมกว่าปกป้องโหดเหี้ยมค่ะ <laughs> เพื่อนๆเข้าใจไหมคะเพราะฉะนั้นไอ้เรื่องนิยายต้นฉบับเรื่องนี้มันก็เลยสนุกมากๆก็ณตรงนี้แหละค่ะก็คือพระเอกก็โหดนางเอกก็โหดเช่นเดียวกันนะคะแต่ว่าในจิตใจของเขาก็มีประชาชนเป็นหลักนะคะก็เพื่อความสงบสุขของประชาชนแต่ว่าวิธีการจัดการปัญหาของพวกเขาก็แฝงไปด้วยความโหดนะคะนอกจากนี้แล้วนะคะก็มีเรื่องราวของยุทธภพด้วยค่ะมีการใช้พิษกันเยอะแยะไปหมดเลยนะคะแล้วก็มีความลึกลับเบื้องหลังของชาติกำเนิดนะคะว่าเป็นมายังไงของนางเอกอ่ะไม่ใช่คนธรรมดาค่ะนางเอกนะคะคือเป็นลูกนอกสมรสก็จริงแต่ว่ามีเรื่องราวค่ะมีสตอรี่เยอะแยะไปหมดนะคะซึ่งจริงๆแล้วเธอดูเป็นสาวสวยอ่อนแอนนะคะแต่ว่า จริงๆแล้วเนี่ยเธอเป็นคนแข็งแกร่งมากๆเลยค่ะแล้วก็เพื่อที่จะสืบหาแล้วก็คลี่คลายความลับเกี่ยวกับชาติกำเนิดของเธอนะคะเธอก็เลยเรียกเธอหรือนางก็ได้ค่ะทั้งคู่แหละจีนคอสตูมโบราณเนาะนางก็เลยต้องเริ่มต้นออกผจญภัยนะคะค้นหาความลึกลับของชาติกำเนิดของนางนั่นเองค่ะซึ่งก็เป็นเรื่องราวนะคะที่อยู่ในตำนานด้วยเนาะมีเรื่องราวของตำนานเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะสำหรับเรื่องนี้น่าดูมากเลยค่ะแต่ว่า ถ่ายทำเสร็จไปแล้วแต่ไม่มีการโปรโมทใดๆทั้งสิ้นนะคะแล้วก็ยังเงียบอยู่เพราะว่าก็อย่างที่หวานบอกไปน่าจะเป็นกรณีของคุณจางฮั่นนี่แหละค่ะคุณจางฮั่นนะคะก็ ก่อนหน้านี้ก็โดนมาเรื่องหนึ่งละจีนคอสตูมโบราณเพื่อนๆจำได้ไหมคะคือคุณจางฮั่นอะลงทุนเนาะเป็น investor เลยสร้างเรื่องนั้นมาแล้วก็มีนางเอกนะคะเอามาจากเกาหลีเลยค่ะเอามาเล่นเนาะแต่ก็ไม่ได้ on air นะคะเพราะว่ามันก็เกิด คือถ่ายเสร็จหมดแล้วแล้วก็มีการโปรโมทนะคะเรื่องพยัคฆ์อะไรสักอย่างหนึ่งนะคะแล้วทีเนี้ย <laughs> มันก็เกิดกรณีขึ้นมาค่ะว่ามีกระแสต่อต้านเกาหลีขึ้นมานะคะก็เลยทำให้แบบเรื่องไหนที่มีนักแสดงเกาหลีร่วมอยู่ด้วยเนี่ยเขาก็จะตัดออกในช่วงนั้นก็มีหลายๆเรื่องที่ได้รับผลกระทบนะคะแล้วก็มีเรื่องที่คุณ จางฮั่นเนี่ยเป็น investor เป็นผู้ลงทุนสร้างเองผลิตเองแสดงเองด้วยนะคะก็ถือได้ว่าขาดทุนไปเยอะแยะมากมายเรื่องนั้นก็เรื่องหนึ่งแล้วนะคะแล้วก็ มาโดนเรื่องของเนี่ยเรื่องจับหน้าอกอีกนะคะตำแหน่งมืออีกเนาะก็ถือได้ว่าอุปสรรคเยอะจริงๆเลยนะคะแต่ก่อนเนี้ยพวกเรานะคะอย่างหวานไม่ใช่พวกเราก็ได้ <laughs> อย่างหวานเนี่ยจำคุณจางฮั่นได้จากเรื่องที่แสดงกับคุณเจ้าลี่อิงนะคะที่เป็นแบบซันซานอะมากินข้าวกันเถอะอะไรนั่นนะโอ้ยเรื่องนั้นนะคะแบบสุดๆเลยอ่ะก็คือดูหลายรอบมากๆเป็นเรื่องราวจีนแบบว่าปัจจุบันที่สนุกมากๆเลยนะคะเพราะฉะนั้นถ้าน้องๆรุ่นใหม่นะคะที่เพิ่งเข้ามาติดตาม วงการซีรีส์จีนอะไรแบบนี้อย่าลืมนะคะไปดูเรื่องนี้ค่ะเรื่องซันซานนะคะซันซานมากินข้าวกันน่ะสนุกมากๆแล้วก็เป็นอะไรที่แบบคลายเครียดดีจริงๆเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจางฮั่นเนี่ยถือได้ว่าก็เป็นอีกหนึ่งเทพบุตรของดาราชายที่เป็นพระเอกเลยนะคะแล้วก็มีความเนียบแล้วก็มีความรวยมากๆเลยแล้วก็แต่ว่านะคะช่วงหลังๆนี้ก็ไม่ค่อยที่จะได้เห็นผ่านหน้าจอแล้วล่ะ ก็หลายๆอย่างนะคะเราก็ต้องรอกันต่อไปค่ะส่วนน้องจูนะคะจูฉุยตันนั้นพวกเราก็เห็นกันอยู่แล้วว่าน้องเขามีพัฒนาการขึ้นมาเรื่อยๆนะคะแล้วก็เรื่องที่จำน้องเขาได้เป็นเรื่องแบบแรกๆคือจำหน้าน้องได้คือน้องเล่นกับดีแลนหวังอะค่ะเรื่อง อะไรนะจอราชันมังกรนะคะเรื่องนั้นน่ะ <laughs> จำได้ทั้งคู่เลยนะคะ <laughs> ก็เรื่องนั้นก็เป็นอะไรที่ดูทุกวันเช่นเดียวกันก็เลยจำน้องเขาได้อย่างรวดเร็วจริงๆเลยค่ะแล้วก็น้องเขาก็เล่นมาเริ่มมาตั้งแต่เป็นบทสมทบนะคะจนกระทั่งขึ้นมาเป็นนางเอกเต็มตัวน้องเขามีทรัพยากรเต็มที่นะคะมีพร้อมที่จะเดินก้าวไปสู่เส้นทางบันเทิงของจีนนะคะแล้วก็อย่างที่หวานบอกว่ามีผลงานที่ตอนนี้รอทั้งถ่ายทำแล้วก็มีที่ถ่ายทำเสร็จแล้วนะคะเป็น10เรื่องเลยนะคะสำหรับจูฉือตันค่ะเดี๋ยวหวานก็จะเกาะติดนะคะเรื่องนี้ว่าจะมีโอกาสได้ on air ไหมนะคะถ้ามีความขยับเขยื้อนปุ๊บหรือการปล่อย teaser แน่นๆออกมานะคะเดี๋ยวก็จะมาอัปเดตแต่ว่าณช่วงนี้ก็คือเงียบกริบเลยนะคะแต่ว่าอยากดูมากๆเลยสำหรับเรื่องนี้ค่ะแล้วก็ยังคิดอยู่เลยนะคะว่าอยากจะมาแบบว่าสรุปไฮไลท์นิยายต้นฉบับให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะคะ <laughs> แต่ว่าตอนนี้เนาะก็มีเรื่องเซินอินอยู่นะจ๊ะเดี๋ยวหวานต้องทำเซินอินก่อนนะคะ เดี๋ยวเซินอินจบแล้วก็เดี๋ยวค่อยว่ากันว่าเรื่องต่อไปจะสรุปไฮไลท์เรื่องอะไรดีนะคะมีนิยายจีนเนาะเยอะแยะไปหมดเลยอะสนุกสนุกทั้งนั้นเลยนะคะเยอะไปหมดเยอะจริงๆค่ะเกินแบบว่า10ล้านเรื่องเลยนะคะเพราะว่าประเทศจีนเขาคนเยอะไงเขาก็มีกิจกรรมนะคะบางคนก็ทำเป็นอาชีพเลยเนาะแล้วก็ คือส่วนใหญ่ก็ทำเป็นอาชีพแล้วบางท่านก็ทำเป็นแบบว่ายามว่างก็อยากแต่งเรื่องอะไรก็อัพขึ้นไปอะไรแบบนี้นะคะเอาละค่ะขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆนะคะแหมช่วงนี้เราก็อยู่กับตัวเองเยอะนิดนึงค่ะดูละครดูหนังอ่านนิยายนะคะมีเวลาดีๆนะคะอยู่กับตัวเองเยอะแยะไปหมดเลยค่ะ <laughs> เอาละค่ะขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆนะคะแล้วก็เดี๋ยวกลับมาพบกับหวานได้ใหม่ใน episode ถัดไปนะคะสวัสดีค่ะ